มาเลย จ้า
โอ้
เอ้ยไม่โดนไม่โดน
โอ้ ดูเพื่อนตีเพื่อนตีเอ้ย
เพื่อน อืม
เอ้า
บารมีเพื่อน
ไอ้ตุ๊ดเอ้ย
ตุ๊ดอะไร ไอ้ตุ๊ดแพ้
ไอ้ตุ๊ดอะไรดิ
เดี๋ยวมาเล่นไงว่าลืมละ
อะไร
อ๋อ
เรียกแต่ต้องตีตั้งแรง
จ้าเอ้ยเขียวกูน่ะ
จ่าเฉย
อืมต่ำเกินไป
เอากูผิดเหรอฉันผิดเหรอ
เฮ้ย ผิดผิดมึงผิดไอ้ อืม
อ้าว
กาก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 
ตบไม่โดน ไม่ตบอ่ะ บอก
เย้ยบล็อก
อ้าว
โอ
เฮ้ย
้ กระจอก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 
กูชักจะไม่ไหวแล้วนะ กี่แพ้ สมเพชแม่มึง
โอ้ย ทำไมตีแรงกันจังเลย ย่าเอ้ย เอ้ยไอ้ เอ้ยมันพวกไอ้เอ้ยพวก พวกเอ้ย
บอก
เอ้ยไอ้กากกากกากคือห่า
นี่ยิงทำไม
กากกากเจ็ดห้าเจ็ดห้า
เก่งกันไม่ใช่เหรอ
กากกากกาก เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาไอ้หมาไปกูอีกแล้ว
มาดิ
เจอ เอ้ยไอ้กาก
What the fuck
ไอ้กากฮ่าฮ่าฮ่า
ไป ไม่ใช่อย่างนี้ดิ
ไอ้ โอ้ย แกหัวเราะไอ้แล้ว
ก็น้องไก่อย่างนี้ อ้าว
โด
บอก บอก
เย่ ไอ้ ชนะยังไงเนี่ย
อย่าใช้ skill น่ะมึงอย่าน่ะมาที่ เออ แล้วเป็นระบบ ออกปล่อย
อืม ยี่สิบต่อยี่สิบห้า
เอ้ยคุณพุงอะไรเนี่ยเออหวานหอม
ไม่เล่นแม่ง
เออกูผิด
เอื้อคุณ